สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 7 มกราคม 2566 กระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการณ์นะครับว่าการหยุดยิงต่อเนื่องเป็นเวลา 36 ชั่วโมงในทุกแนวรบของสมรภูมิยูเครนซึ่งเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสของศาสนาจักรออร์โธดอกซ์มีผลแล้วตั้งแต่เวลาตอน 12 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 6 มกราคม 2566 นะครับซึ่งก็จะตรงกับเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยของวันที่ 6 มกราคม 2566 อย่างไรก็ตามครับกองทัพรัสเซียในยูเครนยืนยันว่ากองทัพยูเครนนั้นยังคงยิงปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในสมรภูมิรบโดเนตสซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ขัดแย้งหลักของภูมิภาคดอนบาสที่อยู่ทางตะวันออกของยูเครนนั่นเอง ด้านกองทัพยูเครนซึ่งประกาศตั้งแต่ต้นว่าไม่มีทางยอมรับการหยุดยิงของรัสเซียในครั้งนี้เนื่องจากเชื่อมั่นว่าเป็นกลยุทธ์ลวงก็กล่าวว่าทหารรัสเซียในจังหวัดลูฮานที่เป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคดอนบาสก็ยังยิงปืนใหญ่โจมตีฐานที่มั่นของทหารยูเครนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยอย่างน้อยเนี่ยถึง 14 ครั้งด้วยกันและบุกโจมตีฐานประจำการแห่งหนึ่งอย่างน้อย 3 ครั้ง ในอีกด้านหนึ่งนั้นทางด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐแถลงเกี่ยวกับการส่งมอบความสนับสนุนให้แก่ทหารยูเครนและทุกประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียเป็นมูลค่ารวม 3,750 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 126,600 ล้านบาทรวมถึงการมอบอาวุธยุทโธปกรณ์รอบใหม่ให้กับยูเครนไม่ว่าจะเป็นรถรบทหารราบ Bradley Fighting จำนวน 50 คันด้วยกัน ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐให้ความเห็นเกี่ยวกับการที่รัสเซียเตรียมหยุดยิงในช่วงเทศกาลคริสต์มาสของชาวออร์โธดอกซ์ว่ารัสเซียกำลังต้องการออกซิเจนเพิ่มส่วนกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกรายงานวิเคราะห์ฉบับใหม่เกี่ยวกับสงครามยูเครนว่าแม้เป้าหมายของรัฐบาลรัสเซียนั้นยังคงเดิมแต่ตอนนี้กองทัพรัสเซียอ่อนกำลังลงมากด้านทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการต่อรายงานฉบับนี้ของทางด้านสหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับพบว่าสมรภูมิสู้รบโดยเฉพาะในโดเนสและก็ลูฮานนั้นยังคงมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแม้ว่าฝากฝั่งของกระทรวงกลาโหมรัสเซียและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะประกาศหยุดยิงเนี่ยเป็นเวลา 36 ชั่วโมงก็ตามแต่ว่าแนวหน้านั้นเนี่ยก็ยังคงมีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงทีเดียว นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับซึ่งในแต่ละวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารเนี่ยครับนำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆวันครับ